ณ ภูเขาวู หิวไหมหลิงเฟิง พี่เตรียมอาหารให้เธอแล้วนะ ค่อยๆทานนะ เออพี่มันมีน้อยหรอ เออพี่ไม่ค่อยหิวนะ เธอทานให้อิ่มแล้วกันนะ ร่างกายของผมกำลังฟื้นตัว ทานเยอะไม่ได้หรอก ถ้าเกิดพี่ไม่ทานอาหารนี้เดี๋ยวมันจะสูญเปล่านะ เออได้จ้ะพี่จะทานเดี๋ยวนี้เลย หลิงชิงคงหิวมาก แต่เธอแกล้งทำเป็นไม่หิวสินะ หลิงเฟิงกินนี่เข้าไปซะ เออยาเม็ดวิญญาณนี่ พี่ไปมียาแบบนี้ได้ยังไงกัน อย่างที่รู้ว่าพี่เป็นศิษย์ที่สถาบันหลิงวู พวกเขาก็เลยให้ยานี้มาน่ะ แล้วทำไมทางสถาบันหลิงวูถึงให้ยานี้มาล่วงหน้ากันนะ สำหรับยาเม็ดนี้ฉันเกรงว่าฉันจะขอมากไปและทำให้ฉันทรมาน นี่เราทำให้พี่ที่มีค่ามากสำหรับฉันต้องทนทุกข์ทรมานเหรอ ฉันจะไม่ยอมให้ยาเม็ดนี้ต้องสูญเปล่าแน่ การฟื้นฟูการบ่มเพาะพลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของฉันอย่างแน่นอน เช้าวันต่อมา ฉันต้องเริ่มฝึกเดินอีกครั้งสินะ ต้องพยายามเข้าไว้ ร่างกายที่แข็งแกร่งจะมีความสำคัญต่อการบ่มเพาะพลัง การจะเปลี่ยนแปลงร่างกายอันไร้ประโยชน์นี้ให้เป็นสมบัติล้ำค่า ต้องใช้วิธีที่พิเศษหน่อย วิธีเดียวที่จะออกไปจากที่นี่คือการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของเรา ฉันต้องก้าวไปอีกสิบฟุต ฉันต้องทำการเปลี่ยนแปลงจากการเดินสิบฟุตเป็นยี่สิบฟุต ฮ่า เหนื่อยจังเลย ณ ตอนเย็น อ่ะฮะ สักทีนะ นี่คือขีดจำกัดในการเดินของฉันหรือเปล่านะ ปิงเฟิงออกไปข้างนอกทำไมกัน เออ ฉันออกไปเดินเล่นนิดหน่อย แล้วทำไมพี่ถึงตัวเปียกแบบนี้ล่ะ เออ พี่ไม่ได้เปียกสักหน่อยนะ คืนนี้เรามีปลาด้วยนะ โอ้ น่ากินจังเลย งำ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  นี่ค่อยๆกินสิจ๊ะ หลังจากฝึกมาหนึ่งเดือน เฮ้อ แค่นี้ชิวๆนะ ในที่สุดก็ทำเสร็จครบห้าสิบรอบแล้ว เย้ ก่อนหน้านี้ขีดจำกัดอยู่ที่สี่สิบ แต่ตอนนี้เป็นห้าสิบแล้ว ในที่สุดฉันก็ทำลายขีดจำกัดของตัวเองได้แล้ว เอ่อฮะ อ้า เอ่อฮะ นี่มันอะไรกัน นี่ฉันกำลังจะตายอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ?